สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่ม 5 ค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาจินามณีค่ะ
ดิฉันนางสาววริยา วงศ์เม่นค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่ม 5 นะคะ ได้โรคเป็นโรค ischemic stroke นะคะ โจทย์ของเรานะคะก็คือผู้ป่วยชายอายุ 52 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 98 กิโลกรัม ถูกนำส่งโรงพยาบาลด้วยอาการชาบริเวณแขนข้างซ้ายและอ่อนแรง มีอาการชาใบหน้าข้างซ้าย ตามองไม่ชัดในทันทีทันใด มีอาการตาเหล่และมองเห็นภาพซ้อนกัน พูดไม่ชัด ปากเบี้ยว บ้านหมุน เดินเซ ญาติจึงนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน จากกรณีศึกษาดังกล่าว ผู้ป่วยรายนี้มีพยาธิสภาพเกิดขึ้นที่โครงสร้างใดของร่างกาย และวินิจฉัยได้ว่าเป็นความผิดปกติของโรคใด สำหรับกลุ่มพวกเรานะคะ ก็ได้โรคเป็น ischemic stroke ค่ะ พยาธิสภาพของโรคหลอดเลือดสมองอุดตันนะคะ 1. หลอดเลือดสมองที่เกิดจากการขาดเลือด สามารถแบ่งได้เป็น 2 ลักษณะคือ เกิดอาการตีบตันของหลอดเลือดขนาดใหญ่ และหลอดเลือดขนาดเล็กในสมองค่ะ เกิดจากการอุดตันของลิ่มเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือด รอยโรคที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นจากเซลล์ประสาทด้านซ้ายค่ะ สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงนะคะ 1. โรคเบาหวานควรควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ระหว่าง 80 ถึง 130 ไมโครกรัมค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ 100 ถึง 125 ไมโครกรัม ภาวะเสี่ยงระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า 126 ไมโครกรัมขึ้นไปเป็นเบาหวานค่ะ เป็นเบาหวานนานๆทำให้เสี่ยงเป็นหลอดเลือดแข็งได้ง่ายด้วยค่ะ 2. โรคหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือมีลิ้นหัวใจผิดปกติ อาจทำให้เกิดลิ่มเลือดเล็กๆเกิดขึ้น ซึ่งจะลอยไปอุดตันเลือดที่ส่งไปเลี้ยงหัวใจค่ะ 3. โรคความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุด ควรควบคุมความดัน 140 ถึงส่วน 90 ค่ะสำหรับกลไกการเกิดโรคนะคะ ภาวะของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเกิดการตีบตันส่งผลให้มีการคั่งของเลือด และการทำลายเนื้อสมองในบริเวณนั้นๆ จนสมองบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงหรือสมองบางส่วนขาดเลือด เกิดเป็นภาวะสมองตาย โดยอาการมักเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และอยู่นานเกิน 24 ชั่วโมงค่ะ อาการของโรคนะคะ อาการของโรคหลอดเลือดสมองที่แสดงออกมานั้น จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ ขึ้นอยู่กับบริเวณของสมองที่เกิดการขาดเลือดหรือถูกทำลาย โดยมีหลักสังเกตอาการดังนี้ค่ะ F นะคะ คือใบหน้าและปากเบี้ยวฉับพลันค่ะ A นะคะ แขนขาชาและอ่อนแรงค่ะ S นะคะ พูดไม่ชัด พูดลำบาก ไม่เข้าใจคำพูดค่ะ T นะคะ หากมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น ควรรีบพบแพทย์ด่วนภายใน 4 ชั่วโมง เพื่อป้องกันสมองขาดเลือดค่ะ คำแนะนำนะคะ ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแล้ว บางกรณีอาจยังคงหลงเหลือความผิดปกติทางระบบประสาท จึงจำเป็นต้องเตรียมพร้อมทั้งตัวผู้ป่วยเองและผู้ดูแลนะคะ เมื่อผู้ป่วยได้รับการรักษาจนอาการคงที่แล้ว บางกรณียังคงหลงเหลือความผิดปกติทางระบบประสาทอยู่บ้าง เช่น ปัญหาการเคลื่อนไหว การช่วยเหลือตนเอง การรับประทานอาหาร รวมถึงการสื่อสาร จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมทั้งตัวผู้ป่วยเอง ผู้ดูแล รวมถึงการปรับสภาพแวดล้อมในที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมค่ะ คำแนะนำโรคนะคะ 1. แพทย์จะให้ข้อมูลและแนะนำเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อทำความเข้าใจในระยะเวลาที่ผู้ป่วยมีโอกาสดีขึ้น ควรรับประทานยาและทำกายภาพบำบัดตามคำแนะนำของแพทย์ รวมถึงหลีกเลี่ยงการกระตุ้นต่างๆที่ทำให้จิตใจร่าเริงค่ะ 2นะคะ การดูแลภาวะทั่วไปเกี่ยวกับผู้ป่วย ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม หรือมีเกลือเป็นส่วนประกอบมาก หรืออาหาร รสเค็มเป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูง การรับประทานอาหารแป้งน้ำตาลมากเกินไปส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด รวมถึงอาหารไขมันสูง เป็นสาเหตุของโรคไขมันในเลือดสูง ซึ่งโรคเหล่านี้เพิ่มปัจจัยเสี่ยงการกลับมาเป็นซ้ำค่ะ 3 นะคะ การสังเกตอาการผิดปกติของผู้ป่วยค่ะ หากผู้ป่วยมีอาการเหล่านี้ควรมาพบแพทย์ก่อนนัดได้แก่อาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ อาการอ่อนแรง พูดไม่ชัด ความดันโลหิตสูง หรือต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ผู้ป่วยหายใจเร็ว เสมหะเปลี่ยนสีค่ะ 4 นะคะ การเตรียมความพร้อม หรือการเตรียมตัวพบแพทย์เพื่อตรวจติดตามอาการนะคะ ผู้ป่วยควรเตรียมตัวก่อนมาพบแพทย์ เช่น งดน้ำ งดอาหาร นับจำนวนยาที่เหลืออยู่ และแจ้งปัญหาที่พบเมื่อไปอยู่บ้านค่ะ 5 นะคะ การเตรียมอุปกรณ์พิเศษ เรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ได้อย่างถูกวิธีค่ะ 6 ค่ะ การเตรียมความพร้อมของผู้ดูแลโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้ดูแลจำเป็นต้องมีการฝึกทักษะพิเศษในการดูแลผู้ป่วย กรณีมีความกังวล อาจพิจารณาใช้บริการ stroke telecare เป็นผู้บริการดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปของอาการผิดปกติของหลอดเลือดในสมองค่ะ
ทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ก็คือโรคลมอโทควาตาค่ะ ความหมายของโรคทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ทางการแพทย์แผนไทยมีความเชื่อว่าโรคหลอดเลือดสมอง หมายถึงโรคลมชนิดหนึ่งเรียกว่าโรคลมอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ ซึ่งเกิดจากธาตุลมหรือสมุทฐานวายโยของลมสองชนิด คือลมอุทังคมาวาตา และลมอโทคมาวาตา พัดละคนกันมากขึ้นค่ะ การทำงานมากกว่าปกติร่วมกันทำให้เลือดและลมภายในร่างกายร้อนนะคะ จนทำให้มังสังหรือหลอดเลือดโป่งขยายตัวมากขึ้น
พูดดังมาก
และการทำงานของลมหทัยวาตะเข้ามาแทรกมากขึ้น คือลมที่ทำหน้าที่ควบคุมการเต้นของหัวใจและสูบฉีดโลหิตค่ะ แสดงอาการปวดศีร สาเหตุและกลไกการเกิดโรคตามหลักการแพทย์แผนไทยนะคะ แบ่งเป็น 2 ประการค่ะ 1. พฤติกรรมสุขภาพหรือการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม ตามมูลเหตุอาหารให้โทษ8ประการได้แก่ กินมากกว่าอิ่ม อาหารดิบ อาหารเน่า อาหารบูด อาหารหยาบ กินน้อยยิ่งนัก กินล่วงผิดเวลา อยากเนื้อผู้อื่นยิ่งนัก 2 นะคะ สภาพอากาศผิดปกติค่ะ คือการกระทบร้อนหรือเย็นมากเกินไป ซึ่งสอดคล้องกับการทางการแพทย์แผนปัจจุบันคือ เกิดจากพฤติกรรมอายุและพันธุกรรม พฤติกรรมใช้ชีวิต อายุอาชีพเป็นต้นค่ะ อาการที่แสดงทางการแพทย์แผนไทยนะคะ หากมีอาการในข้อดังต่อไปนี้ควรรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ เพราะอาการเหล่านี้นะคะล้วนเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองค่ะ 1 นะคะ มีอาการชาอ่อนแรงแขนขาหรือใบหน้าข้างใดข้างหนึ่งค่ะ 2 นะคะ ตาข้างใดข้างหนึ่งมัวหรือมองไม่เห็นค่ะ 3 พูดลำบาก พูดไม่ได้ พูดไม่ชัด หรือไม่เข้าใจคำพูดค่ะ 4 มีอาการปวดศีรษะรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนค่ะ และ 5 นะคะ มีอาการมึนงงหรือเดินไม่มั่นคง เสียการทรงตัวค่ะ การบำบัดรักษาฟื้นฟูนะคะ โรคหลอดเลือดสมองตามแนวทางการแพทย์แผนไทยเป็นการรักษาฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย หลังจากเกิดโรคหลอดเลือดสมองแล้วนะคะ จะเน้นการรักษาทางการแพทย์แผนไทยเป็นหลักคือ การนวดปรับสมดุลค่ะ ของธาตุลมภายในร่างกายและการนวดนะคะ กดจุดรักษาแบบราชสำนักค่ะ เพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทและหลอดเลือด การจ่ายยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ ที่มีสรรพคุณช่วยกระจายลมอัมพฤกษ์อัมพาตเพื่อความจำ มากขึ้น จะจ่ายยาต้มเฉพาะรายให้ตรงกับผู้ป่วยมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังใช้การส่งเสริมสุขภาพการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้านการรับประทานอาหาร การทำกายบริหารแบบฤาษีดัดตนควบคู่กับหลักสมาธิบำบัด ซึ่งในทางการรักษาบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยหลอดเลือด สมองด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยดังกล่าวนะคะ ช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และชะลอโอกาสการเกิดโรคซ้ำและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรค่ะ การให้คำแนะนำการให้ยานะคะ การจ่ายยาสมุนไพรตามหลักการแพทย์แผนไทยนะคะ หรือการแพทย์พื้นบ้านจะใช้แนวทางในการรักษาโรคคล้ายคลึง คือเน้นการให้ความสำคัญกับการปรับสมดุลหรือควบคุมอาหารค่ะ กลุ่มแสลงหรือเป็นปัจจัยที่เสี่ยงในการเกิดโรคคือกลุ่มอาหารมันทอด ห้ามรับประทานของหมักของดองทุกชนิดนะคะ เนื่องจากของหมักดองมีรสเค็ม ส่งผลให้ปิตะวาตะและเสมหะกำเริบขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุของการกำเริบของโรค อีกทั้งลดการรับประทานอาหารรสเค็มมากเกินไปค่ะ เนื่องจากมีร่างกายเมื่อร่างกายสะสมเกลือโซเดียมมากขึ้นนะคะ จะส่งผลให้เกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรค หลอดเลือดในสมอง หลีกเลี่ยงการรับประทานหน่อไม้และชะอมด้วยค่ะ เนื่องจากมีสารพิวรีนปริมาณค่อนข้างสูงทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะ การให้คำแนะนำทางการแพทย์แผนไทยนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มารับการรักษาโรคด้วยการใช้ศาสตร์ทางด้านแพทย์แผนไทยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะหลักการรักษาที่เป็นการปรับธาตุทั้งสี่ให้เข้าสู่สภาวะปกติ หรือเรียกว่าการปรับสมดุลของธาตุค่ะ การให้คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยจึงมีความสำคัญ เพื่อให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงปัจจัยการกระตุ้นอาการตลอดจนสามารถบรรเทาอาการด้วยตนเองเบื้องต้น ได้คำแนะนำที่เหมาะสม ยังช่วยการป้องกันการเกิด ซ้ำของโรคหลอดเลือดในสมอง การให้คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยหลอดเลือดสมองในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ประกอบด้วยดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ ประคบความร้อนชื้น เพื่อใช้ความร้อนช่วยกระจายลมในบริเวณที่มีอาการปวดหรือชา ซึ่งผู้ป่วยจะรู้สึกปวดกล้ามเนื้อลดลง กล้ามเนื้อผ่อนคลายขึ้น และช่วยการเพิ่มไหลเวียนของเลือดค่ะ 2 นะคะ งดอาหารแสลงค่ะ อาหารพวกของหวานจัดรสมันจัดของเย็นเช่นไอศครีมเนยแข็ง เพราะอาหารแสลงอาทิเช่น หน่อไม้เครื่องในสัตว์มีกรดยูริกสูงค่ะทำให้มีอาการปวดอาหารพวกมันเย็นจะส่งผลต่อธาตุไฟในร่างกายทำให้ธาตุไฟพิการได้ค่ะ 3 นะคะ การทำท่าบริหารเพื่อยืดหยุ่นกล้ามเนื้ออย่างน้อยวันละ 3 ครั้ง แนะนำให้ทำกายบริหารท่าฤาษีดัดตนท่าดึงแขนเท้าแขน 3 จังหวะท่านั่งยองๆท่าเขย่งปลายเท้า ซึ่งจะช่วยยืดกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่ปิดกั้นทางเดินของลมสามารถพัดลมและลมไปเลี้ยงกล้ามเนื้อบริเวณส่วนต่างๆได้ค่ะ 4 นะคะ พักผ่อนหลับให้เพียงพอค่ะ เพื่อให้ร่างกายธาตุทั้ง 4 มีความสมดุลกันค่ะ 5 นะคะ ห้ามนอนทับแขนขาข้างที่เป็นเนื่องจากจะทำให้เกิดอาการปวดหรือชาบางครั้งจากการนอนทับทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของลมบริเวณแขนและขาเคลื่อนไหวได้น้อยลงค่ะ การป้องกันของโรคนะคะ การป้องกันของโรคหลอดเลือดสมอง 90% ป้องกันได้ค่ะ การป้องกันเป็นการรักษาโรคหลอดเลือดสมองที่ดีที่สุด และการปฏิบัติตนต่อดังนี้ค่ะ ตรวจเช็คสุขภาพประจำปีค่ะ เพื่อค้นหาปัจจัยเสี่ยง ในกรณีที่พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้หลอดเลือดตีบอุดตันหรือแตก ต้องรักษาและรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอตามแผนการรักษาของแพทย์ ห้ามหยุดยาเองค่ะ ไม่เครียดค่ะ ควบคุมระดับความ ดันโลหิตไขมันและน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ควบคุมอาหารให้สมดุล ทานให้ครบ 5 หมู่ค่ะ รับประทานผักและผลไม้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม งดสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้ามีอาการเตือนที่แสดงว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอชั่วคราว ควรรีบพบแพทย์ ผู้ที่เป็นหลอดเลือดสมองอุดตันแล้วแพทย์จะให้การรักษาโดยใช้ยาเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำของโรคหลอดเลือดสมอง และนอกจากถ้ามีการใช้ยาผิดประมาณเลินเล่อหรือไม่มีการติดตามดูแลอย่างเสมอ อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างรุนแรงไปเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ การรักษาตามหลักแพทย์แผนไทยนะคะ ตามหลักการแพทย์แผนไทยจะมุ่งเน้นการรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตระยะแรกเรียกว่าชนิดอ่อนแรง ระยะที่2เรียกว่าชนิดแข็งค่ะ โดยแบ่งชนิดของอัมพฤกษ์อัมพาตแบ่งเป็น2ชนิดค่ะ1นะคะ ชนิดอ่อนค่ะ คืออาการในระยะนี้กล้ามเนื้อจะมีความอ่อนตัวเหลวเหมาะแก่การรักษา โดยสูตรนวดตามแนวทางการรักษาในผู้ป่วยหลอดเลือดในสมองนะคะ นวดข้างที่เป็นก่อนค่ะ จึงค่อยๆ นวดข้างที่ไม่เป็น1รอบนะคะ1นะคะ นวดพื้นฐานขาเน้นข้อเท้าเปิดประตูลม 1-3 รอบค่ะ2นวดพื้นฐานหลัง 1-3 รอบค่ะ3นวดสัญญาณ 1-5 หลังจำนวน 1-3 รอบค่ะ4นะคะ นวดพื้นฐานขาด้านนอกจำนวน 1-3 รอบค่ะ5นะคะ นวดสัญญาณ 1-5 ขาด้านนอกจำนวน 1-3 รอบ ในกรณีผู้ป่วยเหยียดขาไม่ได้นะคะ ระวังการนวดสัญญาณ2ขาด้านนอกค่ะ6นะคะ นวดพื้นฐานขาด้านในจำนวน 1-3 รอบค่ะ7นวดสัญญาณ 1-5 ขาต้นในจำนวน 1-3 รอบค่ะ8นวดพื้นฐานท้องจำนวน 1-3 รอบค่ะ9นวดสัญญาณ 1-5 ท้องจำนวน3รอบค่ะ ข้อ10นะคะ นวดพื้นฐานแขนขาด้านในจำนวน 1-3 รอบค่ะ11นวดสัญญาณ 1-5 แขนด้านในจำนวน 1-3 รอบค่ะ12นะคะ นวดพื้นฐานแขนด้านนอกจำนวน 1-3 รอบค่ะ13นะคะ นวดสัญญาณ 1-5 แขนด้านนอกจำนวน 1-3 รอบค่ะ14นะคะ นวดพื้นฐานบ่าจำนวน 1-3 รอบค่ะ15นวดสัญญาณ 1-5 หัวไหล่จำนวน 1-3 รอบค่ะ ในกรณีผู้ป่วยเหยียดตู้แขนไม่ได้ระวังการนวดสัญญาณ2หัวไหล่ค่ะ หมายเหตุนะคะ ถ้ามีการ อาการมุมปากตกลิ้นกระด้างคางแข็งพูดไม่ชัดให้นวดในข้อ 16-19 นะคะ ก็คือ 16 นวดพื้นฐานโค้งคอจำนวน 1-3 รอบค่ะ 17 นวดสัญญาณ 1-5 ศีรษะด้านหลังจำนวน 1-3 รอบค่ะ 18 นวดจุดจอประสาทจำนวน 1 รอบค่ะ และ 19 นะคะ นวดสัญญาณ 1-5 ศีรษะด้านนอกจำนวน 1-3 รอบค่ะ การตรวจการรักษาหลังนวดนะคะ 1 ดูข้อต่อหัวไหล่ค่ะ 2 ดูลักษณะทั่วไปของแขนขา 3 จับชีพจรมือและเท้าสมดุลกันค่ะ 4 วัดส้นเท้าเท่ากันมากขึ้นค่ะ 5 ทดสอบกำลังและการเคลื่อนไหวของขาคือ 6 นะคะ ทดสอบกำลังและการเคลื่อนไหวของแขนคว่ำหงายมืออาจทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดีค่ะ ระยะเวลาการนวดและความถี่นะคะ1นะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยยังไม่ตอบสนองกับการกระตุ้นความรับความรู้สึกนะคะ การนวดฟื้นฟูสภาพวันละ 3 ครั้งไม่น้อยกว่า 60 นาที ร่วมกับการประคบสมุนไพร 2 กรณีที่ผู้ป่วยที่ตอบสนองต่อความรู้สึกสามารถกระดิกนิ้วมือได้ การนวดฟื้นฟูนะคะ สภาพวันเว้นวันหรือสัปดาห์ละไม่น้อยกว่าครั้งครั้งละไม่น้อยกว่า 60 นาที ค่ะนี่คือรูปภาพนะคะในการนวดรักษาผู้ป่วยนะคะ ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ